สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่สมุทรปราการบ้านเกิดนะครับสำหรับในสัปดาห์นี้พวกเราทีมงานสมุทรปราการบ้านเกิดจะมานำเสนอความเป็นบ้านเกิดของเราว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างสถานที่สำคัญต่างๆที่อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการสถานที่ท่องเที่ยวของกินของใช้รวมถึงบุคคลสำคัญที่อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารและเรื่องราวดีๆที่อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการ ป้อมยุทธนาวีพระเจดีย์กลางน้ำฟาร์มจระเข้ใหญ่งามวิไลเมืองโบราณสงกรานต์พระประแดงปลาสลิดแห้งรสดีประเพณีรับบัวครบถ้วนทั่วอุตสาหกรรม หนึ่งในคำขวัญของจังหวัดสมุทรปราการคือเรื่องราวที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นก็ขอเล่าถึงว่าประวัติอำเภอบางพลีนี้เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งมีอาชีพทำนา เลี้ยงปลา ประชาชนที่อยู่ในอำเภอบางพลีนี้ก็จะมีสามกลุ่ม ก็คือจะมีชาวไทย ชาวมอญ แล้วก็ชาวลาว ซึ่งอาศัยอยู่ในอำเภอบางพลี ทุกคนก็ต่างทำมาหากินกัน แล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุข การสัญจรไปมาเนี้ยใช้ทางเรืออย่างเดียว นะคะ คือคลองสำโรง ซึ่งคลองสำโรงนี้เป็นคลองที่เชื่อมระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำบางประกงนะคะ ฉะนั้นเส้นทางที่การเดินทางไปสู่ภาคตะวันออกนี้จะต้องเดินทางผ่านคลองสำโรงอย่างเดียว นะคะ ในคลองสำโรงนี้ก็จะมี สินค้าขายมากมาย เพราะถือว่ามันเป็นคลองที่เราเรียกว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ของอำเภอบางพลี และคลองสำโรงนี้ก็ถือว่าเป็นคลองประวัติศาสตร์ ท่านสุนทรภู่ ซึ่งเป็นกวีเอกในสมัยรัชกาลที่สอง ท่าน ไปหาบิดาที่เมืองแกลงก็ผ่านคลองสำโรงนี้ นะคะ ท่านก็ได้เขียนนิราศเมืองแกลงไว้ ก็เหมือนว่าถึงบางพลีมีเรือนอารามพระ ฉะนั้นไอ้เรือนอารามพระนี่ก็คือเป็นเรือนเอ่อ หลวงพ่อโตนั่นเอง
สายน้ำที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับเรียกว่าคลองสำโรง ในอดีตเลื่องลือกันว่ามีพระพุทธรูปที่ลอยน้ำมาและมีชาวบ้านได้อาราธนาพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นมาประดิษฐานอยู่ที่วัดบางพลีใหญ่ในและนี่ก็เป็นที่มาของประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดสมุทรปราการหรือที่ชาวอำเภอบางพลีเรียกว่าประเพณีรับบัวครับ
เจริญสุข ญาติโยม ท่านสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย วัดบางพลีใหญ่ใน โดยตำนานกล่าวว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมาทำพิธีกรรมณ ที่สถานที่นี้ต่อมาชาวบ้านและประชาชนในแถบนี้ก็เลยได้สร้างวัดขึ้น ซึ่งชื่อว่า วัดพระพาชัยชนะสงคราม แล้วก็ต่อมาได้เปลี่ยนเป็น วัด บางพลีใหญ่ใน ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ วัดบางพลีใหญ่ในแห่งนี้ซึ่งมีพระพุทธรูปประจำพระอุโบสถของวัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวงแห่งนี้ ชาวบ้าน ได้ขนานนามว่าหลวงพ่อโตซึ่งเป็นเนื้อทอง สำริดเป็นปางสะดุ้งมารเบิกพระเนตร มีหน้าตักประมาณสามศอก หนึ่งคืบ เป็นศิลปะสุโขทัยด้วยตำนานกล่าวว่าเมื่อประมาณ สองร้อยกว่าปีล่วงมาแล้วด้วยพิษสงจากภัยสงคราม พระพุทธรูปสามองค์พี่น้องได้ล่องลอยน้ำมาแล้วก็ไปขึ้นในจังหวัดต่างๆเช่นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมขึ้นที่จังหวัดสมุทรสงครามเป็นองค์พี่ หลวงพ่อพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นองค์กลาง และก็หลวงพ่อโตวัดบางพลีใน พระอารามหลวง เป็นองค์น้อง ตามตำนานกล่าวว่าที่นับว่าการขึ้นของพระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้ว่า องค์ไหนเป็นองค์พี่องค์ไหนเป็นองค์กลางองค์ไหนเป็นองค์น้องก็เนื่องมาจากว่า องค์ไหนขึ้นก่อนก็เป็นองค์พี่
ตามตำนานกล่าวว่า ประมาณการสองร้อยปีล่วงมาแล้ว มีพระพุทธรูปสามองค์บังเกิดปาฏิหาริย์ ไหลล่องลอนแรมตามลำน้ำเจ้าพระยา มาดว่า ประชาราษฎร์เมื่อสมัยอยุธยา อาราธนาลงสู่แม่น้ำสำคัญ เพื่อหลบหนีข้าศึก ภัยสงคราม และไหลตามลำน้ำเรื่อยมา ภายหลังพระพุทธรูปทั้งสามองค์ ได้รับการอาราธนาขึ้นจากน้ำ เพื่อมาประดิษฐานในวัดต่างๆ หลวงพ่อบ้านแหลม วัดบ้านแหลม จังหวัดสมุทรสงคราม อาราธนาขึ้นจากน้ำองค์ที่หนึ่ง องค์พี่ หลวงพ่อโสธร วัดโสธร จังหวัดฉะเชิงเทรา อาราธนาขึ้นจากน้ำองค์ที่สอง องค์กลาง หลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ใน พระอารามหลวง จังหวัดสมุทรปราการ อาราธนาขึ้นจากน้ำองค์ที่สาม องค์น้อง
ประเพณี รับบัวเนี่ยบางคนก็มีข้อสงสัยว่าเอ๊ะตกลง เรียกรับบัว หรือโยนบัวกันแน่จริงๆประเพณีเนี่ยเขาเรียกว่าประเพณีรับบัวนะครับเพราะว่าในอดีตเนี่ยก็เกิดจาก คนคนมอญซึ่งเคยมา ทำนารกรากอยู่ที่บางพลีแล้วก็กลับไปอยู่พระประแดงแล้วเขารู้ว่าที่บางพลีเนี่ยมีมีบัวเยอะนะครับเขาก็มาเก็บบัว เพื่อจะไปถวายพระของเขาในวันรุ่งนะครับพวกเราชาวบางพลีก็มีน้ำใจเก็บดอกบัวรอเตรียมข้าวปลาอาหารรอซึ่งก็เป็นการพัฒนามาเป็นงานประเพณีรับบัวเพราะฉะนั้นสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นการเก็บดอกบัวรอเป็นการรับมารับบัวไปเพื่อบูชาพระที่คลองลัดที่พระประแดง
สำหรับประเพณีรับบัวนะคะก็สืบเนื่องมาจากว่า มีความผูกพันกันระหว่างชาวไทยกับชาวมอญนะคะในสมัยก่อนนั้น ชาวมอญเนี่ยจะมาอยู่แถบแถบบางแก้ว นะคะเขาก็มาทำนาอยู่ที่บางพลี แล้วก็พอทำนาเสร็จเขาก็จะให้ลูกนาเนี่ยเฝ้านาเอาไว้ นะสองสามคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็กลับไปพระประแดง ฉะนั้นในช่วงที่เทศกาลออกพรรษาเขาก็จะมารับชาวนาที่หรือเราเรียกว่าลูกนาที่ให้เฝ้านาเนี่ยกลับเพื่อไปทำบุญตามประเพณีในวันออกพรรษาที่พระประแดงฉะนั้น ชาวนาที่เฝ้า นานั้นเขาก็จะเก็บดอกบัวเพราะว่าที่บางพลีเนี่ยมีดอกบัวเยอะมาก ก่อนไปก็จะมานมัสการองค์หลวงพ่อโตขอน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคล ทีนี้ในปีต่อมาเพื่อนบ้านรู้ว่าบางพลีเนี่ยมีบัวเยอะมากเลยเขาก็พร้อมใจกัน นะพายเรือมาแจวเรือมานะเรือเล็กบ้างใหญ่บ้าง มาบางพลีเพื่อมาเก็บบัว แล้วก็ มานมัสการองค์หลวงพ่อโต บางคนมีญาติอยู่ที่บางพลีก็พักบ้านญาติ นะบางคนไม่มีญาติอยู่บางพลีก็ไปวัด สนุกสนานที่วัดก็จะมีหนังหนึ่งจออะไรต่ออะไรอย่างเนี้ย สมัยก่อนก็จะมีแค่หนังยังไม่มีการละเล่นอย่างอื่น ทีนี้ทางวัดเนี่ย จะทำยังไง เมื่อ ชาวต่างถิ่นเนี่ยมา เราจะมีของฝากอย่างไร ก็คือดอกบัวนั่นเองเพราะว่าดอกบัวเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทางนู้นหาไม่ได้ บ้านเราเยอะ ก็ของฝากก็คือ ดอกบัวเอากลับไปก็คือเขามารับมามารับบัวเนี่ยที่มาของประเพณีรับบัวก็คืออย่างเงี้ยชาวมอญพระประแดงหรือชาวอำเภอเมืองเนี่ยมารับดอกบัวที่บางพลีก็เป็นประเพณีรับบัวอันนี้ สำหรับ การแห่หลวงพ่อโต ซึ่งการแห่หลวงพ่อโตนี้ก็เช่นเดียวกัน เพราะว่าเริ่มต้นมาจากตั้งแต่ในอดีตสองสี่แปดหนึ่งอะไรนู่นแล้วนะ ที่ว่ามีการสร้างในแต่ละพวกอะ สร้างองค์ปฐมเจดีย์แล้วก็มีการเอาผ้าผ้าห่มองค์ปฐมเจดีย์เนี่ยแห่ให้ประชาชน กราบไหว้ก่อนที่จะไปหุ้มองค์พระปฐมเจดีย์ต่อมาทางวัด ก็ได้มีการเอ่อ เปลี่ยนผ้าห่มองค์พระห่มปฐมเจดีย์ออกแล้ว ก็ ไปเป็นรูปไปให้ช่างวาดรูปองค์หลวงพ่อโตเพราะว่าหลวงพ่อโตนี่ทุกคนชาวบ้านก็ถือว่าเป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็วาดรูปแล้วก็แห่มาเพื่อให้ประชาชนนมัสการในระยะต่อมาก็ได้มีการหล่อองค์หลวงพ่อโตก็ได้มีองค์หลวงพ่อโตจำลองขึ้นมาที่แห่ แห่หลวงพ่อโตจำลองการแห่หลวงพ่อโตจำลองก็เช่นเดียวกันซึ่งเพื่อให้ประชาชนเนี้ยได้นมัสการ แล้วสิ่งที่ได้นมัสการนั้นทุกบ้านเนี้ย ก็คือดอกบัว ดอกบัวนมัสการองค์หลวงพ่อโตแล้วแต่ละบ้านเนี้ยก็จะตั้งตั้งโต๊ะ บูชา นะ จุดเวลาองค์หลวงพ่อโตผ่านมาก็จะจุดธูปบูชา ก็อธิษฐานในสิ่งที่ดีๆ เพราะเหมือนกับชาวบ้านเนี่ยมีความรู้สึกว่าพระผ่านบ้านเนี่ยเป็นสิริมงคล เอ่อนมัสการพวกเราก็พอเราจัดงานที่อำเภอ ก็ทำให้มีงานที่วัดหลวงพ่อโตและอำเภอบางพลี นะ อันนี้ก็จะมีประชาชนมานมัสการอย่างหลากหลาย ทีนี้การนมัสการเนี้ยจริงๆก็พยายามพูดว่าเรานมัสการด้วยดอกบัว นะ เวลาเราจะเอ่อ ไหว้พระเราก็หยิบดอกบัวอธิษฐานในสิ่งดีๆนมัสการไปที่องค์หลวงพ่อโต
ประเพณีนี้นะก็เกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับทั้งจังหวัดสมุทรปราการเองอำเภอบางพลีเองแล้วก็ที่สำคัญก็คือท้องถิ่นทุกท้องถิ่นนะครับพี่น้องประชาชนนะครับทุกภาคส่วนที่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการจัดนะครับในส่วนของท้องถิ่นเองเทศบาลตำบลบางพลีเนี่ยนะครับก็เป็น นอกจากจะเป็นเจ้าของ สถานที่ในการจัดนะครับในเรื่องของกิจกรรมของงานเพลงรับบัวที่เกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ยซึ่งเราก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับตั้งแต่เรื่องของความปลอดภัยในเรื่องความมั่นคงแข็งแรงของสถานที่ยืนนะครับการ ดูแลเรื่องความสะดวกในเรื่องการจราจรที่ร่วมกับตำรวจนะครับอันนั้นเป็นเรื่องของสถานที่แต่กิจกรรมเนี่ยพวกเราท้องถิ่นเนี่ยได้แบ่งกันนะครับได้แบ่งกันในการดูแลนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากเชิญชวนนะครับในปีนี้นะครับมาเที่ยวงานประเพณีรับบัวเรา นะครับในเวลาที่เรือหลวงพ่อเคลื่อนขบวนผ่านนะครับภาพที่ปรากฏเนี่ยนะครับเหมือนกับ ฝนตกนะครับแต่เราเรียกว่าปรากฏการณ์ฝนบัวเพราะว่าดอกบัวหลายพันหลายหมื่นดอกที่ร่วงมาตลอดเวลาเนี่ยเปรียบเสมือนวันนั้นเป็นปรากฏการณ์ที่หาดูได้วันเดียวเท่านั้นนะครับก็คือปรากฏการณ์ฝนบัวนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการมาเที่ยวเนี่ยก็เป็นการ รักษาประเพณีวัฒนธรรมที่ดีนะครับให้คู่กับท้องถิ่นนะครับแล้วก็ยังเป็นการช่วยสนับสนุน ในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวนะครับในเรื่องการค้าขายในเรื่องการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมที่ดีให้สืบ ต่อรุ่นลูกรุ่นหลาน กันไว้ต่อไปครับ
เส้นทางในการแห่ หลวงพ่อโตทางน้ำนี้ จะมีสองวันนะคะวันแรกเนี่ยคือวันที่สิบสามค่ำเดือนสิบเอ็ด เป็นการแห่หลวงพ่อโตเนี่ย จากวัดบางพลีใหญ่ในเนี่ยไปจนถึงสำโรงแล้วก็กลับมานะ ไปจนถึงจระเข้หรือบางบ่อ เป็นการประกาศข่าว ว่าในวันพรุ่งนี้จะมีงานประเพณีรับบัวแล้วนะคะอันนี้เพราะว่าในสมัยก่อนไม่มีสื่อสารไม่มีอะไรต่ออะไรเลยก็ต้องใช้วิธีนี้นะคะแล้วก็ชาวบ้านก็ ทอดผ้าป่าด้วย ทางวัดก็จะได้แบบว่ารับผ้าป่าแวะไปตามบ้าน แวะนะคะทีนี้ในวันประเพณีรับบัวก็คือวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ด นะคะ ก็เป็นวันประเพณีรับบัวฉะนั้นในช่วงนี้จะ แล่นระยะใกล้คือจากวัดบางพลีใหญ่ในผ่านอำเภอบางพลีแล้วก็ไปวัดบางพลีใหญ่กลางในช่วงนี้เท่านั้นที่จัดประเพณีรับบัว นะคะ ปัจจุบันนี้วัน ขึ้นสิบสามค่ำเดือนสิบเอ็ดเนี่ยไม่สามารถเล่นไปไกลได้แล้วก็จะเล่นแค่จากวัดบางพลีใหญ่ในมาแค่วัดบางพลีใหญ่กลางหรือตรงประตู น้ำบางพลี ส่วนไปทางจระเข้นั้นไม่ได้ไปแล้วจะแห่ไปแค่วัดบางฉลงนอกเท่านั้น เรารู้ว่าประเพณีรับบัว ทุกคนก็เรียกว่ารับบัว เป็นประเพณีศักดิ์สิทธิ์ที่เรา ระลึกถึง แต่พอมาพูดบาง เราก็ไม่เข้าใจเพี้ยนไปได้ยังไงเป็นประเพณีโยนบัว มันมองดูไม่สุภาพ ถึงแม้ว่าลักษณะการที่เราจะเป็นเหมือนโยน แต่เราก็โยนอย่างสุภาพอยากให้ใช้คำว่าประเพณีรับบัว ไม่อย่างนั้นแล้วก็กลายจะเป็นเครื่องปากันไปมันไม่ศักดิ์สิทธิ์ เราอธิษฐาน เอ่อแล้วก็ไปที่องค์ท่าน ครูยังอยากขอคำเดิม ประเพณีรับบัวเหมือนเดิม คือหลวงพ่อมารับดอกบัวจากประชาชนแต่เนื่องจากประชาชนเนี่ยมีมาก นะท่านก็ไม่สามารถที่จะแวะรับได้อย่างเต็มที่ นะเดิมมันมีจุดไม่กี่จุดที่เราจะสามารถรับได้ตอนนี้มันก็ต้องไปตามสถานการณ์แต่ อยากให้ใช้คำว่ารับบัว ไม่อยากให้ใช้คำว่าโยนบัว ถึงแม้ว่าอาการของเราเนี่ยเรากลัวจะไม่ถึงท่านหงายมือจะไม่ถึงก็ ไปแต่อยากให้ใช้พูดคำว่ารับบัว
เอ่อสิ่งสำคัญที่คนในพื้นที่เนี่ยที่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีที่เราคุยกันตลอดเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มาเที่ยวจำนวนจำนวนมากมายเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ย เราก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันในเรื่องที่ยืนนะครับที่ยืนที่จะรอเรือหลวงพ่อหรือดูการละเล่นต่างๆริมหน้าบ้านนะครับโดยไม่ได้หวงแหนกันนะครับทุกคนสามารถจะยืนกันริมหน้าบ้าน กับ เจ้าของบ้านนะครับในวันนั้นนะครับใช้ห้องน้ำห้องท่าได้นะครับ มีบางบ้านก็เตรียม น้ำเย็นๆเอาไว้ต้อนรับสักด้วยนะครับซึ่งเป็นการแสดงออกถึงมิตรไมตรีที่สำคัญนะครับการละเล่นเนี่ยก็เกิดจาก คนในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเยาวชนเด็กนักเรียนนะครับหรือว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่นะครับได้มาแสดงเรื่องวิถีต่างๆให้พี่น้องประชาชนได้ดูนะครับงานนี้เนี่ยหัวใจที่สำคัญก็คือแสดงถึงความ ความรักความสามัคคีความเป็นมิตรไมตรีเพราะฉะนั้นจะสังเกตได้อย่างก็คือเอ่อจะมีเรื่องการ เอ่อแจกข้าวต้มมัด ในเรือนะครับที่ในอดีตเนี่ย มันเรื่องของข้าวต้มมัดเนี่ยก็เป็นเรื่องของงานที่อยู่ในกิจกรรมทางน้ำเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาที่ กิจกรรมทางน้ำเนี่ยแล้วคนเยอะๆเนี่ยมันหาอะไรทานยากและในอดีตและกิจกรรมค่อนข้างจะใช้เวลาเนี่ยเพราะฉะนั้นในอดีตก็มีการเตรียมอาหารที่หนักท้อง ที่มี คงรูปอยู่ได้เป็นวันสองวันนั้นก็ต้มมัดเนี่ยก็เป็นอะไรที่เหมาะตั้งแต่ในอดีตนะครับ พัฒนาการต่อมาเรื่อยๆจนมาอยู่ในเรือหลวงพ่อ ตอนหลังเนี่ย นะครับ คนในพื้นที่บางพลีเองเนี่ยก็มีการรวมกันทำข้าวต้มมัดกันเป็นกลุ่มๆนะครับแล้วก็ใส่เรือไปนะครับแจกให้กับพี่น้องนักท่องเที่ยว นะครับซึ่งอยากให้มาสัมผัสนะครับกับกิจกรรมซึ่งมีแต่การแสดงออกถึง มิตรไมตรีที่ดีนะครับมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสนุกสนานนะครับจะเบียดเสียดยังไงกันก็ไม่โกรธกันนะครับศรัทธาเดียวคือทุกคนอยากจะนมัสการองค์หลวงพ่อโตซึ่งเป็นศูนย์รวมนะครับแห่งจิตใจของพวกเราชาวบางพลีและคนใกล้เคียงครับ
น้ำนองสองฝั่งบางพลีประเพณีรับบัวแล้วนะ หลวงพ่อโตล่องเรือลอยมา หลวงพ่อโตล่องเรือลอยมา ขอบูชาท่านด้วยดอกบัว บูชาท่านด้วยดอกบัว
สุดท้ายจะขอฝากประเพณีรับบัวนะคะ ซึ่งเดิมนี้ประเพณีรับบัวเป็นประเพณีระดับท้องถิ่นแต่ขณะนี้ตนเองก็มีส่วนช่วยทำให้ประเพณีรับบัวนั้นเป็นประเพณีระดับชาติ ฉะนั้นฝากเยาวชนรุ่นหลังและประชาชนทั่วๆไปช่วยกันอนุรักษ์และสืบสานประเพณีรับบัวให้คงอยู่กับประเทศไทยตลอดไปนะคะ
ประเพณีรับบัวถือว่าเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ที่มีหนึ่งเดียวในโลกและแห่งเดียวในไทย ยังไงเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับมาสัมผัสความเป็นบ้านเกิดของเราแล้วคุณจะหลงไหลอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาก่อนแล้วกลับมาพบใหม่ทางแฟนเพจและช่อง YouTube สมุทรปราการบ้านเกิดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เรา อาสาพาเธอไปส่งแม่อยู่ที่ใด ตำบลอะไร อำเภออะไรบอกที สมุทรปราการบ้านฉันสถานที่สำคัญของกินมากมาย หรืออยากจะไปผ่อนคลายเข้าวัดกราบไหว้ขอพรก็มี เรา อาสาพาเธอไปส่งและไปทุกที่ขอเพียงแค่มี เธอมาเที่ยวก็พอ เรา อาสาพาเธอไปส่งเราไปทุกที่ขอเพียงแค่มี เธอมาเที่ยวก็พอ